สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ OFFiCIAL ครับ โอ้ยหอดงานแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครอ่ะ ใครมิกเสียง ฮะ มานะเหรอ เออไปให้กำลังใจน้องแป๊บนึง เพราะว่าเพลงนี้เคยร้องไว้นะ ฮะ บอครับ ไอการมาละ เป็นดำดง <laughs> สวัสดีครับ ลงน้ำค้างปานมวยหล่นกอ หอมลงทุกวัน <laughs> ใครมิกเสียงอ่ะ น้องมานะเหรอ อ๋อมานะอีหลี
ตามตาบ่ต้องหวังอันใด โอกหักหักมือกุมหัวนั่งไห้ มีบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นกลาง ความฝันลาลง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 ความฝันลาลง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 โลกจะลงจะลงเอาชมกันจะได้เพื่อนกำตัวในแนวใจหัวใจที่เจวอนกับสะพอนที่ไฟบ่บอกแก่มันนั้น บ่ห่วงไผ มันนะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับขอบคุณความรักความแพงพี่น้อง อุบลราชธานีพี่น้องอุดมนะครับเด้อ ฝากน้องมานาไกลในใจความอกความใจพี่น้องได้ด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับแม่
โอ้ย อันน้องมานะนี่มีความสามารถหลายอย่างเนี่ย
สามารถแบบไหนเนี่ย
เอาได้ยินว่าแต่งเพลงได้พร้อม
เนี่ย
บัดนี้ FC เพิ่นขอมาว่าให้ฮ้องขึ้นให้ฟังจังหน่อยเนี่ยเพลงที่แต่ง
อ๋อได้ได้ ห่วยมาสินักร้องมาสินักแต่งหลายแต่บัดที่นี่
ห่วยจากเรื่องความสามารถเนาะ
มือ มือว่าเนี่ยขามเพื่อนอาจารย์ขัน
แม่นบ่
เออเป็นอาจารย์แล้วเด้อ
เออข้ามขึ้นเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าน้องจะร้องเพลงนี้นะเพราะว่าเพลงนี้น้องสร้างเคยร้องไว้นะครับ
แม่น เอาห้าเป็นอาจารย์มานะเลยบัดนี้
เอาเสร็จแล้ว
ตั้งแต่ปีกายแล้วก็
ขอบคุณรางวัลน้ำใจหลาย
เอา
ปีนี้ก็ได้ร้องแน่นะครับพี่น้องครับช่วง
น้องมานะเราลองเกินขึ้นจังหน่อยให้ FC เพิ่นฟังเพิ่นที่แต่งไว้ความ
รักษา การแทนอายการใช่ครับพี่น้อง
เราทำบุญด้วยกันนะ
สามารถ
ก็ได้ร้องแน่นะครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ จะนานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่า เคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้ใจเหงา รบพักของเก่าให้แฟนมานาน มานะน้อยที่ดื้อกายแฟนเธอเป็น ลูกเป็นหลานกว่าจะมายืนอยู่ในวงการสู่มาโดนนานย้อนเป็นเมตตา
เอาไว้สักวันเอาไว้สักวันเอาไว้สักวัน
ผู้บัง
อุบไว้สักวัน
ครับขอบคุณครับ
อุบไว้สักวันจะฟังให้จบ อ่ะน้องฮักแพงมาต่อลูกด้วยเวลาที่จำกัดมา
ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงด้วยค่ะ
พ่อแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตา ใจ ท่านสนใจรับเพลงมาเป็นหน้า ได้ยินบ่ว่าเหลียวเพื่อเหลียวเป็นมือน้องคารม ลาในช่องสาวเตียง ได้พอ ยัง
เอาไว้สักวันเอาไว้สักวันเอาไว้สักวัน อุบไว้สักวัน อุบไว้สักวันจะฟังให้จบ อ่ะน้องฮักแพงมาต่อลูกด้วยเวลาที่จำกัดมา
ขออนุญาตทดสอบระบบเสียงด้วยค่ะ
ครับแขกเดี๋ยวพออ่ะช่วงนี้นะครับน้องอุ๋งอิงเช็ค sound นะครับเอามาที่นี่ ก็คือมี FC เนาะมีแม่ฮักทำมานะครับแจกกี่ตัววันนี้ หมดเลยใช่ไหมแต่บัดที่นี่
แม่ยัง
พอกินเวลาของกองบริการมาก็เลยสิขอพี่น้องได้บัดที่นี่ร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิง ว่ามาไม่หักว่ามาเนาะเพราะเสื้อนี้เรามาแจกฟรีนะครับเรามาแจกฟรีแต่พ่อยุทธ ขอให้ทำบุญร่วมกับน้องอุ๋งอิงถ้าสิแจกฟรีมันบ่หัวถึง
บอก
แล้วแต่จิตศรัทธาพี่น้องครับแต่ว่าบ่ต่ำกว่าบัดนี้เอาพี่น้องอยากทำบุญมาเท่าไหร่เงินทุกบาทที่ให้ไปนะครับเป็นเสื้อทั้งหมดที่อยู่ที่นี่จะยกให้กองบริการหมดยอดเท่าไหร่พี่น้องเบิ่งหางยอดเอาอ่ะใครจะช่วยทำบุญที่วัดเป็นคนแรกมานะครับเสื้อหนึ่งตัวมานะครับ100 บาทเอามาแล้วพี่ธนดลนะครับมา
เออ
มา100 บาทนะครับขอบคุณนะครับก็แม่นขายได้พี่น้องเด้อเป็นทำบุญนะครับ
มีจำนวนจำกัดนะ
200 บาทนะครับเอาพี่มอดออกมา เดี๋ยวเด้อ อันนี้ไม่ใช่ขายนะครับไม่ใช่ขายแต่เป็นร่วมทำบุญกับทางวัด
เชิญทำบุญ
100 บาทขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณครับ อย่าเด้ออุ้งอิงพอเหตุงานกันเด้อลูกเด้อ
จิตศรัทธาจิตศรัทธา จิตศรัทธา
100 บาทขอบคุณพี่สาวนะครับ นี่
โอเคเลยเอาเลย
100 บาทนะครับขอบคุณครับ
ยังไงเนี่ย
จะหมดแล้วจ้ะจะหมดแล้ว
แล้วแต่ศรัทธานะแต่ว่ามีคนทำบุญมาแล้ว 100 บาท
แต่ศรัทธานะครับ 100 บาทขอบคุณครับ 100 บาทนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่ว่าคนนั้นไม่ได้เลย
เหลืออีกตัวเดียววันที่นี่
เหลือตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวคุณแม่คนตัวเดียวขออนุญาตใจเย็นเอาหมดแล้ว
เอาหมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
ขอบคุณครับเอ้า
เอาขอบคุณมาก
ออกมาการเดินมารับเอาจะนี่แจ้งยอดอยู่นี่ ตัวนี้อุ้ยยังลูกยาเสีย
ตัวนี้คือโอ้ย
เมื่อสักครู่นี้อันนี้คือแจ้งยอดมาที่นี่นะครับนี่เด้อ ทางคณะกรรมการเดินมารับกับผมได้เลยนะครับตอนนี้ที่จริงบ้านฮักของน้องอุ๋งอิงเพื่อเสือตัวนี้ขึ้นมาเพื่อสิแจกนะครับ
เฮ็ดมาแจก
แม่ แต่ว่าเชิญชวนพี่น้องรวมทั้งบุญกับน้องกับบ้านฮักเพิ่นนะครับที่เพิ่น เดี๋ยวสิแจ้งยอดเดี๋ยวนี้พี่น้องนี่เห็นว่า FC ของอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดา
กรรมการมาเลยนะครับ
มารับเลยนะครับ ผมขออนุญาตอนุโมทนาบุญตรงนี้เลยพ่อเดินมารับกับผมได้เลยตรงนี้นะครับมาได้ยอดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เสื้อเมื่อสักครู่ของน้องอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งยอดก่อนลูกสาวขออนุญาตแจ้งยอดก่อนนะจ๊ะ
เอาเข้าไปน้องพอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ
คุณพ่อเดินมารับกับผมได้เลยนะครับเพราะผมเดินไปไม่ได้คุณพ่อมา